หลวงตาครับ มีคนอิจฉาเราทำยังไงครับ
อ๋อมึงมึงก็เฉยๆมึงจะไปอิจฉาเขาตอบ ก็ดีแล้วนี่ถ้ามึงไม่อยากให้เขาอิจฉามึงก็สละสมบัติทั้งหมดเป็นขอทานถ้าก็สิ้นเรื่องจะยากอะไรใครกูแนะนำโลกกระทำแปดมึงต้องเข้าใจโลกนะคำว่าโลกกระทำแปดมึงพากูไปอยู่ไหนที่คนไม่ติฉินนินทาด่าว่าร้ายกันเอา มาพากูไปอยู่หน่อยมันก็มีหมดแหละ มึงเชื่อไหมมีผัวเมียคู่หนึ่งซื้อลามาตอนแรกผัวจูงให้เมียขี่ลา ชาวบ้านเขาเห็นก็เอ้ยไอ้นี่กลัวเมียเห็นไหม ผัวก็เลยไล่เมียลงมาจูงลาแทนผัวขึ้นไปชาวบ้านคนพวกนั้นก็เอ้ยเอาเปรียบเมียเห็นไหม พอทีนี้ผัวเมียก็เลยไม่ขี่เลยก็จูงทั้งสองคนนั่นแหละโอ้ยพวกนี้โง่มีลาแล้วไม่ขี่เนี่ยพอสองคนผัวเมียเลยขึ้นลาทั้งสองคนเลย โอ้ยพวกนี้ทรมานสัตว์เห็นไหมคนมันก็พูดอย่างเงี้ยจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง ยุติธรรมแค่ตัวเองให้เขาว่าไปเถอะนะบางทีเขาได้ว่าเราก็เป็นการทำบุญนะเขาได้ระบายความโกรธความแค้นออกเนาะ เขาได้ว่าคนอื่นแล้วเขามีความสุขอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเราทำบุญซะอ่านะสาธุว่าอย่างเงี้ยนะเขาอิจฉาเพราะมึงมีกว่าเขาอะสิ